เก็บเงินยังไงให้ได้ล้านแรก ถ้าเราเก็บเงินไว้ในสินทรัพย์การลงทุนที่ให้อัตราผลตอบแทนแตกต่างกัน ระยะเวลาออมต่างกัน ต้องเก็บเท่าไหร่ และเก็บนานแค่ไหน มาดูกันค่ะ จากตารางจะเห็นว่าถ้าเราเริ่มเก็บเงินเร็วเท่าไหร่ เราก็จะออมต่อเดือนได้แบบไม่หนักเกินไป และถ้าเราออมเงินไว้ในสินทรัพย์การลงทุนที่สามารถสร้างอัตราผลตอบแทนให้เราได้สูงเท่าไหร่ เราก็จะพิชิตเงินล้านได้เร็วขึ้นเท่านั้น ยิ่งเริ่มเร็ว เงินแค่หลักร้อยก็สามารถไปถึงเงินล้านได้เหมือนกันนะ การออมเงินผ่านกองทุนรวมแบบอัตโนมัติทุกๆเดือน ถือเป็นอีกทางเลือกการลงทุนที่จะช่วยให้เรามีโอกาสไปถึงล้านแรกได้เร็วขึ้น นอกจากนี้กองทุนรวมยังมีหลากหลายสินทรัพย์ให้เลือกลงทุนและกระจายความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ ตราสารหนี้และเงินฝาก สินทรัพย์ทางเลือก หรือกองทุนแบบผสมก็มีนะ วิธีออมก็ไม่ยาก สามารถทำผ่านแอป SCB Easy ที่เมนูการลงทุน เลือกกองทุนรวม แล้วกดซื้อแบบตั้งรายการล่วงหน้าไว้ทุกเดือนได้เลย แต่ถ้าวันที่เราเลือกไว้เป็นวันหยุดกองทุน ธนาคารก็จะดำเนินการให้ในวันทำการถัดไปแทน แค่นี้เราก็สามารถออมเงินในกองทุนรวมได้แล้วค่ะ